สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ
แจ๋วพารวยวันนี้นะคะเราพามาดูตุ๊กตาผ้าน่ารักน่ารักค่ะที่เขาเพ้นนะคะสีสันลงไปให้สดใสน่ารักแล้วก็ทำรูปลักษณะหน้าเนี่ยเลียนแบบของบุคลิกคนนะคะเขามีชื่อว่าไอ้ฟูค่ะไปติดตามกันแจ๋วพารวยค่ะ น้องปอนะคะเป็นคนที่ชื่นชอบและก็รักนะคะในงานศิลปะรวมถึงการวาดการ์ตูนด้วยค่ะเวลาที่จะต้องหาของขวัญให้เพื่อนรักในวันเกิดนะคะก็เลยมองหาไอเดียรอบๆตัวลองเย็บตุ๊กตาด้วยเศษผ้านะคะเสริมด้วยใยโพลีเอสเตอร์ค่ะจากนั้นเนี่ยก็นำมา paint ด้วยสีอะคริลิกโดยใช้ character เฉพาะตัวของเพื่อนนะคะมาเป็นแบบในการวาดหลังจากที่น้องปอนะคะได้สร้างสรรค์ผลงานชิ้นแรกออกมาแล้วปรากฏว่ารู้สึกสนุกนะคะจึงเริ่มทำให้เพื่อนๆคนอื่นบ้างโดยเฉพาะในช่วงของเทศกาลสำคัญจากนั้นเนี่ยนะคะก็ลองเอาไปโพสต์เล่นๆใน Facebook แต่ปรากฏว่าการโพสต์ในครั้งนี้นะคะได้รับความสนใจอย่างล้นหลามจนกลายเป็นที่มาของธุรกิจตุ๊กตาผ้าเพนท์ออนไลน์ในชื่อว่าไอ้ฟูนั่นเองค่ะซึ่งเป็นชื่อใน Facebook ตามเอกลักษณ์เฉพาะตัวของตัวน้องปอเองนะคะที่เธอมักจะหัวฟูยุ่งเหยิงนะคะจนเพื่อนๆเนี่ยล้อเลียนเธออยู่เสมอๆเสน่ห์ของตุ๊กตาผ้าเพนนะคะคือจะเป็นผลงานชิ้นเดียวที่ไม่มีซ้ำแบบเลยค่ะลูกค้าสามารถเลือกแบบที่ต้องการได้โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเน้นเป็นตัวการ์ตูนล้อเลียนนะคะเพื่อมอบให้แก่คนในครอบครัวเพื่อนหรือว่าแฟนนะคะในช่วงเทศกาลสำคัญที่สำคัญคือยังสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบของประโยชน์ใช้สอยได้จะเป็นที่ห้อยโทรศัพท์มือถือจะเป็นพวงกุญแจหรือว่าติดตู้เย็นก็ได้แล้วแต่ความชื่นชอบของลูกค้านะคะสำหรับราคาจำหน่ายนั้นไม่แพงเลยค่ะเพราะว่าราคาเริ่มต้นอยู่ที่100จนถึง200 บาทก็แล้วแต่แบบนะคะที่เลือกที่จะให้วาดค่ะแล้วก็ช่องทางการจำหน่ายไม่มีหน้าร้านนะคะ เพราะว่าไอ้ฟูเนี่ยเขาขายผ่าน Facebook เท่านั้นค่ะคลิกเข้าไปนะคะที่ www.facebook.com/ifu นะคะสอบถามเพิ่มเติมเลยนะคะที่หมายเลข 0873177721 นะคะ 0873177721 นะคะการทำธุรกิจนั้นไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้านเสมอไปมีไอเดียดีๆนะคะแล้ววันนี้สังคมโซเชียลเน็ตเวิร์กทั้งหลายนะคะก็สามารถที่จะขายของได้ด้วย
หน้าร้านไม่สำคัญเท่าไอเดีย
เนี่ย ลดต้นทุนด้วยนะไม่ต้องใช้หน้าร้านค่ะใช่
ใช่ถูกต้อง ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
กระจายไปเลย